เราเรียนรู้เราได้รับประโยชน์ความรู้จากครูช่างโบราณเนี่ยมากมายจากงานจิตรกรรมฝาผนังงานศิลปะปูนปั้นไม้แกะสลักต่างๆแล้วศิลปะในยุคปัจจุบันของเราล่ะมันอยู่ที่ไหน
งานกระจกเป็นภาพเล่าเรื่อง อันนี้มีมานานแล้วที่เห็นได้ชัดเจนก็คือที่พม่ากับลาว ไม่ปรากฏการประดับเป็นภาพเล่าเรื่องในประเทศไทย
ในฐานะที่เราก็เป็นเหมือนศิลปินคนหนึ่งที่เกิดในยุคสมัยนี้เราก็ควรจะถึงเวลาแล้วที่เราควรจะทำอะไรให้กับแผ่นดิน
ครับทั้งหมดนะครับพิจารณานครก็คือทั้งหมดนี้เป็นพิจารณานคร
เป็นชุมชนเผ่าที่รวมหลายเผ่า
เริ่มทำงานศิลปะกระจกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เคยแค่แบบทดลองทำกระจกตอนเรียนแต่ว่ายังไม่เคยทำแบบบททั้งหลังแต่เนื่องจากว่าชุมชนมีความต้องการอยากให้เราทำนะคะเราเราก็หาช่างที่ไหนไม่ได้ด้วยที่จะตัดตัวภาพด้วยกระจกอะค่ะเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะเป็นเรื่องธุรกิจการค้าหรือในเรื่องของเชิงท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเราก็เลยหาวัดหรือหาพื้นที่ที่จะต้องมีความเข้มแข็งของชุมชน มีความเข้มแข็งของวัฒนธรรม
วัดนี้มีอายุก็คงเกินร้อยปีแล้วล่ะเพราะว่าตามพศสองสี่สี่ห้าประเพณีของวัดนี้ที่ว่ามีประจำก็คือแปดเปงก็มีการสรงน้ำพระธาตุนี่คือประจำปีทุกปีนี่จะมีงานประเพณี
ลองผิดลองถูกทำตอนนั้นผมใช้เวลาเดือนครึ่งนะเฉพาะพระพักตร์ก็ทำให้ผมแบบท้อไปบ้างเหมือนกับเฮ้ยเรารับปากกับเขาไว้แล้วจะสำเร็จหรือเปล่าเงี้ยที่สำคัญคือศรัทธาของคนชุมชนที่มีความต้องการในงานศิลปะเนี่ยมันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นก็เลยสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆ
ชาวบ้านมีความประทับใจเพราะแต่เดิมมันเนี่ยคือวัดนี้คนจากถิ่นอื่นจะมาเที่ยวชมวัดนี้ก็บอกค่อยมีแต่หลังจากที่อาจารย์ได้มาทำในส่วนนี้รู้สึกว่าคนต่างถิ่น จะเข้ามา ชม
ตอนแรกเราก็มองว่าเป็นแบบเหมือนเป็นวิจัยงานสร้างสรรค์ศิลปะสู่ชุมชนนะแต่ทำไปทำมาจริงๆมันคือศิลปะชุมชนเอาเรื่องราวของชุมชนเนี่ยมาใส่บนผนังแล้วก็มาเก็บภาพประเพณีที่นี่มีอะไรบ้างใน สิบสอง เดือนแล้วก็เริ่มแต่กระจกติดจนกระทั่งพอครบปีแล้วก็จะได้ประเพณีเราอยากให้เรื่องราวมันเป็นนำสายตาเหมือนภาพจิตรกรรมไทยด้วยว่าขนาดหรือสีหรือการเว้นด้วยสเปซพื้นที่ว่างเนี่ยทำให้เป็นจุดเชื่อมโยงสายตาที่จะเล่าแล้วเราก็ต้องมาเรียงภาพด้วยว่าถ้าเราเรียงอย่างนี้ที่นี่จะเข้าใจไหมก็เอามาคุยกับชาวบ้านนะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนพอเขาดูออกเขาเข้าใจก็ถือว่างานเราก็สามารถที่จะสื่อหรือเป็นหนังสือที่ทำให้ชุมชนได้อ่านคือต้องบอกเลยว่ามันมันคือความยากมากเพราะว่าเป็นงานศิลปะที่เราเข้าไปตกแต่งเขาเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปเปลี่ยนแปลงพื้นของเขามีหน้าต่างอยู่ตรงไหนเราจะต้องทำภาพให้เราล้อไปกับหน้าต่างให้ได้
ศิลปะ ถ้ามันมีความประณีต ละเอียดอ่อนมันก็สามารถที่จะแบบ ขัดเกลาจิตใจคนได้ศิลปะเหมือนกับกระดาษทรายถ้าจิตใจที่เราไม่ได้รับการขัดถูมันก็กระด้างผมก็เลยอยากให้เด็กเข้าวัดแล้วมาดูงานศิลปะ
ภาพที่เรามาบันทึกไว้เนี่ยจะเป็นภาพของคนในปัจจุบันด้วย เคยติดติดอยู่แล้วก็มีคนมาหัวเราะข้างหลังผมก็ขำบอกอ้าวนี่รถเขานี่ แต่ว่าเราทำเขาผอมไปหน่อยนะ <laughs> ความภูมิใจอะว่าตัวเขาได้อยู่ในภาพ อันนี้คือคือเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เราคิดไว้เหมือนกันว่าเราเอาภาพของคนในปัจจุบัน เขามีภาพที่เขาบันทึกอย่างนี้เขาเกิดความภูมิใจ เขาจะไม่ช่วยกันดูแลรักษาใช่หรอพ่อนี่อยู่ตรงนี้ตอนเด็กๆอยู่ตรงนี้ภาพอยู่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่มันจะทำให้ งานศิลปะมันยั่งยืนต่อไปในอนาคตเราต้องให้คนที่นี่นะคะเขาเข้ามามีส่วนร่วมเขามาเป็นเจ้าของแล้วเขาก็บันทึกด้วยว่าเขาเคยมีช่วงชีวิตที่อยู่ตรงนี้ในช่วงที่เรามาทำ